เฮ้ยทุกคนผมกดเจอ top 100ของโลก เกมนี้นะครับก็เป็น top 400 เจอกับ top 100ของโลกนะทุกคนนะบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับส่วนแผนที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นแผนของแมนยูนะครับสำหรับใครที่อยากใช้ตามก็ไปเลือกใช้ได้นะ ทีมตรงข้ามก็โอ้โหวานบิสก้าแล้วก็กองหลังตัวบั๊กนะโอ้โห ตัวตึงทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับไปใครที่อยากเติม eFootball ถูกกว่าเติมเองผมขอแนะนำ The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเองมากเพจผู้ติดตาม 1.8 แสนขึ้นไปใครที่สนใจนะครับก็กดหน้าโปรผมได้เลยนะก็ผมใช้เพจนี้เป็นประจำนะทุกคนก็คุ้มนะครับเวลาเปิดแพ็คเนี่ยไม่รู้สึกเสียดายทองเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับ The Hunt Shop มา <coughs> ตื่นเต้นหน่อยนะทุกคนนะแพ้ลบ30ชนะ ได้มา4แต้ม5แต้มนะครับนี่ไปครับทีเด็ดลูกเคลียร์ไปแล้วจามามูซิล่า ตบเข้ามาด้านในแปะนิ่มๆเรียบร้อยครับ 1-0 ในนาทีที่2นะโคตรเร็วอ่ะเอาอ่ะ มาเว้ยเรียกความมั่นใจหน่อยครับ vefooL ลูกแรก ระวังนะทุกคนเวลาแบบเล่นไอ้นี่ระวังลูกเคลียร์นะ ส่วนมากพวกแรงสูงๆไม่ชอบมีแบบทีเด็ดลูกเคลียร์กันนั่นไงนั่นไงกูว่าแล้วอย่าทำอย่างนี้โอเคโอเคได้อยู่เดี๋ยวโยนหนีไป เอาออกนอกระยะอันตรายก่อนนะครับ เฮ้ย นี่ถ้าบอลถึงเราจะทูให้ลุมเลยนะเมื่อกี้ นิ่งๆหน่อยนะ ใจเย็นนะไอ้หนุ่ม วัยรุ่นใจเย็น วัยรุ่นลานินชิปว่ะเคลียร์ไปก่อนนี่แอคบอริติกเคลียร์ครับ เคลียร์สกอร์เคลียร์บอลท่ายากนะ ไป ถึงเราลุกมั่ง ไหนมีตัว ยัดปาดไป ตบมามีซี่ยังไงเวียไว้วิ่งมาอยู่รอไว้ก่อนเอ้ยได้ไว้ได้เปิดมาลุมมันนิเก้มงชนยิงอีกทีนึงชนเสาเอ้ยเฮียเอ้ย อะไรวะ แม่งเอ้ยลูกเมื่อกี้แม่งน่าเข้าชิบหายเลยมาขอเอาหน่อยขอเต็มหัวนะคานาวาโล ไปครับ 2-0 เต็มหัวนี่ไงไปเอ้าเกมไอ้เฮียเฮ้ย โอ้โห นี่เงยกูจะบ้า มงเต็มหัวหัวแทบแตกอะเมื่อกี้แม่งคานแตกแทนเฮีย จบจัดทุกคนเสียดายว่ะแม่งจะโดนตี 1-1 ปะเนี่ยเสียวๆอยู่เหมือนกันนะ แม่งเจอแรงพอๆกันนี่แม่งต้องแบบ ขอแค่นำห่างก่อนอะสักลูกนึงอะ 2-0 ก็ได้ 3-0 เนี่ยคือชัวร์ละนะครับนะโอเคไปค่อยๆเล่นนะ โรมานิเก้ ใจเย็นนิ่งๆไว้ก่อน นิ่งเข้าไว้ ไปครับไปครับ บนโอ้โหแม่งมันดักเอ้ยได้อยู่ ตบตบตบลุ่ม double touch เอา double touch ไม่ติดยิงเลยเอ้ยเฮียเข้าเฉยมาแล้วครับ 2-0 ฮ่าฮ่าตอนนี้ก็สบายใจไประดับหนึ่งแล้วนะทุกคนนะก็ได้มา2-0แล้วนะครับ ไปวนลงล่างไปก่อน เมสซี่ลิโอเนลเมสซี่โอ้จ่าย เมื่อกี้จ่ายกาวังแบบเผื่อ lucky นะเผื่อฟลุกแบบทะลุนะครับ ใจเย็นเฮ้ยใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่น นี่เจอ top rank เจอพวก rank พอๆกันนี่ต้อง safe safe หน่อยนะทุกคนนะอย่าเหม่อลอยแม้แต่วินาทีเดียวนะครับเดี๋ยวแม่งได้ใจใหญ่แล้วแบบโดนทะลุช่องตีเสมอเอารัวๆนี่น่าเสียนะบอกไว้ก่อนเฮ้ยอุ้ย เคลียร์ก่อน <laughs> เยอะกำลังพูดอยู่เฮ้ยอย่าลูกพุ้ยใจเย็นใจเย็นโอเค โหดีนะ มันยิงมาตรงที่เรา match up พอดีนะครับโอเคเป็นเปิดมุมของฝั่งตรงข้ามนะครับ เปโร่นะ ยืนบล็อกไว้ก่อนเลย โอเคตรงวิสล่าเมสซี่จากขึ้นหน้าไป สวนกลับสไตล์ป้องเน่งสวนกลับสไตล์ป้องเน่งวัยรุ่นเจอกูวัยรุ่นเจอกูวัยรุ่นจ่ายตะหลังโอ้โหวานวิทถ้าเป็นตัวอื่นอาจจะมีลุ้นนะทุกคนแต่วานวิทนี่ถ้ามันวิ่งก่อนนี่คือไม่มีแล้วนะครับ <laughs> หมดโอกาสลุ้นนะ ไปจ่ายติดอีกรีบเริ่มละ เริ่มโลกละ <laughs> เริ่มลนละ ใจเย็นไว้ก่อน vefooL นิ่งๆหน่อย ไปครับ ไม่เกมนี้ไม่เราก็เขานะที่จะเป็นฝ่ายลบ30นะครับหรือว่าฝ่ายตรงข้ามจะ ตีเสมอลบ5แต้มได้หรือไม่นะเดี๋ยวผมบอกเลยนะครับว่า top 100อย่างเงี้ยถ้าแพ้ผมมานะ เจ็บนะครับ ลบ30อ่ะแต่บวกให้เกมละ4อ่ะ <laughs> เสียเวลาเล่นมากนะทุกคนนะใครที่ดัน top rank นี่จะรู้กันดีนะครับว่าการชนะเนี่ย บวกน้อยมากนะครับบวกเหมือนมึงไม่บวกอ่ะ เสมอนี่คือเสมอกับแต้มบวกนี่เท่ากันเลยนะ ชนะบวก5เสมอลบ5อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่แพ้นี่ ลบ30ไปเฮียโคตรสมดุลเกมนะครับครึ่งหลังเดี๋ยว ผมคิดว่าผมจะเอา skill The Fortress ลงครึ่งหลังนะไอ้พวกสักกะเลียเนี่ยว่าจะเอามาเล่นเกมรับคู่เลยนะ แพ็คคู่นะครับ ยิง2แล้วก็กลางรับ2 <laughs> โอเคเช็คทีมตรงข้ามก็ยังไม่มีอะไรหวือหวาเปียกแปดไปนะ สักกะเลีย come on bro มาครับกลางรับคู่ <laughs> มาต่อกันที่ครึ่งหลังนะครับทุกคน 2-0 นะครึ่งแรก เดี๋ยวต้องนิ่งก่อนผมบอกเลยนะทุกคนนะนำ 2-0 อย่างนี้พลาดไม่ได้นะอย่าคิดว่าตัวเองจะชนะแบบขาดลอยเด็ดขาดนะทุกคนนะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับผมเคยนะแบบว่ายิงเขานำเยอะๆโดนตีเสมออ่ะ เคยมีครั้งหนึ่ง จากนำประมาณแบบ 2-0 3-0 อะไรเงี้ยแม่งมันไปทำอะไรมาไม่รู้นะ แม่งพลิกแบบชนะลูกนึงอ่ะอย่างร้อนเลยนะเพราะฉะนั้นก็สำหรับมือใหม่ใครที่กำลังดัน top rank หรือดัน rank อยู่นะก็ถ้า safe ได้ก็พยายามเล่น safe safe นะครับอย่าไปแบบได้ใจนะแบบว่าเอ้ยยิงได้ 3-0 4-0 แล้วเดี๋ยวติดเล่นดีกว่ายิงไกลยิง content อะไรอย่างเงี้ย แนะนำว่าเล่นดีๆนะครับเล่นดีๆนะเดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามผีเข้าผีออกมานี่ไงเกือบแล้วครับเกือบเข้าประตูอะผีไม่เข้าหรอกบอลอาจจะเข้าแล้วเมื่อกี้ <laughs> โอเคนั่นแหละครับทุกคนนะก็เล่นด้วยความรัดกุมนะครับนะก็ safe safe นิดนึงนะอย่าได้ใจนะสำหรับใครที่ดัน rank นะครับ ปาดไป โอเค มากิเลเล่สวย double touch ยิง โอ้ยเหี้ยแม่งขายาวจัง ไม่เงย แต่ดูเกมนี้เหมือนเราจะเป็นฝ่ายนำนะ เหมือนจะเป็นคนได้เปรียบเยอะกว่าเนี่ยครับจากการครองบอลดูจากรูปเกมนะทุกคน อ้าวได้นะ ได้นะ นิ่งไว้ก่อน double touch ปั่นโค้ง บอลแม่งเบาไปหน่อย แต่ผมโคตรชอบเลยโอเว่นอ่ะ จริงๆ แต่เขาอ่ะไม่ชอบมันหรอก ล้อเล่นนะครับ ไปเกมรับต่อ เมสซี่ โอเค พยายามได้บอลแล้วพยายามจ่ายขึ้นหน้านะทุกคน ถ้าไม่มีตัวจ่ายก็กดเคลียร์ไปเลยนะครับ เดี๋ยวบอลมันจะพุ่งเข้าหัวกองหน้าเองนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ เอาจ่ายติดซะแล้ว มาดิ โอเว่นเนี่ย โอเว่นนี่ตัวคู่ไอดีจริงๆนะ ต้องมี แม่งเก่งมาก สายหน้าคู่อะ เฮ้ย เคลียร์เคลียร์ สาดขึ้นหน้าไปก่อน อ้าว นี่ไง เชียจะโดนลงโทษปะเนี่ย เคลียร์ทิ้งแม่งเลย ไม่เอาแล้วครับ ไม่จ่ายยัดขึ้นหน้าแล้ว จ่ายยัดไปแล้วไม่ติดทีมตรงข้ามนะ เกือบโดนไอ้ลงโทษเลยนะครับ มา ทำชิงหรือเปล่า ดูอยู่นะ ยัดหน้าครับ วนก่อน นิ่งๆ ขึ้นไม่ได้ก็ใจเย็นๆนะ ตัวไหนมันดูวิ่งหลุดก็จ่ายไปเลยนะครับ บอลอยู่ที่เน็ตเวทยังไง เอโต้ โอเค สวย กองหลังเราเล่นดีมากเกมนี้ นี่ double touch เหนือๆโชว์ไปทีนึง ออกบอลไม่ถึง ถ้าบอลถึงบนนี่น่าจะได้เบนไว้ไปเปิดเลยนะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ดินี่มันเลียนเนลเมสซี่นะครับ ไม่ใช่เบนไว้ดูผิดขอโทษด้วยนะครับ <laughs> มงย้อน กะจะมงย้อนมาแล้วก็ ให้ตัวกองหน้าตบยิงนะ แต่ไม่ได้ เอโต้ ไมเคิลโอเว่น เชียเชียเชียแล้วเชียแล้วเชียแล้วกู ดึงก่อน ดึงกลับ ดึงกองหลังกลับก่อน ดึงก่อน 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 อย่านี่ไง อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ ไม่น่ารักเลยนะคะ เน็ตเพท้าย โอเค ก็ชนะมานะครับ2-0นะครับ ก็สบายใจไประดับหนึ่งนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามน่าจะ อมทุกข์อยู่นะตอนนี้ เพราะว่าเขาอยู่ top 100เนี่ย เขาแพ้เราเขาลบ30เลยนะ เขาน่าจะล่วงมาอยู่อันดับ200เอ้ย2,000เอ้ยไม่ใช่ดิ น่าจะอยู่อันดับ 200-400-500เลยอะแพ้ผมเกมนึงนะ เพราะว่า พวก top rank เนี่ย rank 100 rank 200อะไรเงี้ย มันแต้มมันแพ้เกมเดียวมันอันดับมันร่วงหวบเลยนะทุกคน ตามคาดครับก็ได้มา6แต้มนะ <laughs> เดี๋ยวแคปไว้กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปส่องเขากันดีกว่า ไหน Match History นี่ครับ Play for Fun นะ เฮ้ย อดีต rank 678 นะ ของซีซั่นเมื่อกี้นะครับ โอเคทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรืออยากรู้อะไรเทคนิคอะไรก็เม้นสอบถามกันมาได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์พยายามตอบทุกคอมเมนต์นะ